พี่มีสเปรย์หนึ่ง เป็นสเปรย์ที่แบบว่าสรรพคุณเขาบอกว่าระงับกลิ่นปาก
สเปรย์ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นปาก พี่เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดพี่ไม่แปรงฟันและใช้สเปรย์เนี้ยกลิ่นปากพี่จะหายไหม
เฮ้ยอันนี้พี่ต้องลองนะ
มันเป็นวันที่ฝนตกนะอามนะ วันนี้เป็นวันที่ไม่สดใสเอาซะเลยอ่ะ เออพี่เจออะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยอาม
เจออะไร
อามกดตัว E ดิ อาม อามจะเห็นแบบไอ้ถังน้ำมันอะไรน่ะ จระเข้ เอ่อ เราจะมีบอสตัวเดียวเป็น Butcher เล่นจนจำได้ ฆ่าแม่งได้อยู่ตัวเดียว เอาเฮ้ย
อุ้ย
ฮะ โอ้โห
อ๋อจริงๆเก่ง
จริงๆเก่ง นี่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  มันมีพายุอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ อาม อามเห็นปะ กดตัว E อ่ะเดี๋ยว
อุ้ยยังไกลเลย
โอ้ ไกลมาก จริงๆไก่ เออ แต่เราลืมอย่างอย่างหนึ่งนะ ลืมสิ่งอย่างหนึ่งนะ อามนะ ปกติทุกตอนเราจะตั้งชื่อตอนว่าวันเสาร์และก็อะไร
ลืมอะไร
และคลิปเนี่ยล่ะ วันเสาร์เกี่ยวกับอะไร
อุ๊ยเรามีเสาอะไรบ้างอะ
อ่า เรามีคืนหลอนวันเสาร์ แล้วก็เสาร์นี้เหงาจังงับ ใช่ป่าวะ จำไม่ได้แล้วอะ เฮ้ย แต่หายฝนตกแล้วว่ะ เสาร์อะไรดี
เสาร์นี้มีเรา
เสาร์นี้มีเรา คืออะไร เฮ้ย pick up item พี่ได้ขวานว่ะ อามาไหม
ไม่กว่า
นี่ขวาน
มาไม่แต่บอสมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นดิ ฟันคนก็ได้นะ เหมือนขวานฉับทีเดียวล้มเลยเว้ย เราอาจจะเดินสวบหลังใครก็ได้นะ อาจจะระยะอันตรายว่ะอาม เอ๊ะ เจอ เอ้ยเอ้ย ชิบหายยิง
เจอเจอ
ใครยิง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตกใจหมด ไม่รู้ มองไม่เห็น เห็นปะ
มันใส่ชุดขาวอะพี่อยู่ฝั่งนู้นอะ
เออ อาม ไม่ดีเลย รู้สึกบาป พี่ว่าเราควรจะดูทางออกนะ ทางออกมีสามทางเว้ย โอเค เราต้องมาดักตรงนี้ว่ะอาม
ลุย
มีเขากำลังยิงกันอยู่เลย โอ้โห
อุ้ยอุ้ยพี่ด้านหลังเรามีนะ
ใช่ใช่ใช่พี่เห็นละ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไส้เดือน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยกูจะตาย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
headshot ตรงไหนวะ
อุ้ยอะไรอ่ะอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้โดนตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วโอ้โห
อุ้ย
โอ้ยนี่เลยเหรอ โอ้ยนี่ก็มาดักเรา ด่านนี้เป็นด่านที่เช้านะอาร์มนะ เอออุ้ยพี่มีไม้เบสบอลอ่ะเอ้ยแต่เราอยู่ในโซนแบบโซนผีสองอ่ะ
ปรับภาพแป๊บนึง
เราเอาโซนผีสองเหรอ
โซนผีสอง
ได้นะเอาโซนผีสองอ่ะ
มัน มันคืออะไร
ผีสองไงเนี่ยกดแท็บดูดิเราอยู่ในโซนผีสองอ่ะ
อ๋อ
โอ้
ผีตัวที่สอง
ใช่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เออเข้าใจใช่ใช่ เฮ้ย เชี่ย
ฮะ
ผี ตกใจหมด นิดนึงนะอาม
เอ้าทำไมมันอยู่น่ะ
เออ ตกใจหมดเลยนึกว่าอยู่ข้างใน เอาเฮ้ยชิบหายอาร์มถึงเลยว่ะถึงบอสเลยว่ะ บอสตัวนี้ แกแพ้ไฟอ่ะ ชิบหายแล้ว เอามาเอามา เราจะรีบตีบอสแล้วเราก็รีบไปเลยข้างบนเหรอ อ๋อใช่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 ข้างบนข้างบน โอ้จริงๆมีข้างนอกด้วย
ทำไม
<laughs>
ทำไมพี่ตีแรงอย่าง
พี่เอาพวกตี อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมงสาบแมงสาบ เนี่ยเนี่ย แทบดินแทบดิน เฮ้ยมันสามตัว เฮ้ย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 
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูงงกูงง อุ้ยแมงสาบแมงสาบโอ้โหเลือดไหลเลือดเออเออเลือดไหลเออ พี่อาร์มทำไงดี พี่ต้องการ healing พี่อยากได้ healing อ่ะ
ลิง แถวนี้มีไหม
Healing healing มีปะ
มีนะ
อยู่ไหนอ่ะ
แต่แต่ไม่รู้
เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ หวดเอาไม่โดน อืมตีตีตีพึ่งตีพึ่ง พี่จะโยนพี่จะโยนอีกอันหนึ่ง พี่มี
มีไฟเหรอ
ใช่พี่มีไฟ ไหนอะ
นี่ มีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เอา เอาไม่โดน มันมีสามตัว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยมันจะตายแล้วนี่
ใช่
ไม้เบสบอล อืมเรียบร้อยแล้วอาม เอาเรื่องเอาเรื่อง
ได้เลือด ได้เลือดปะ
ได้ดิ
โอ้
อ๋อนี่คือเรากำลัง banishing ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยแต่แปลกจังทำไมครั้งนี้ไม่เห็นมีคน พูดอย่างนี้ทีไรมีคนมาทุกที
พี่อย่าพูดนะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว อามเก็บเลย สองโลด
ไม่เจออ่ะ
แน่ใจ
มันแบบหมุนไปแล้วอะมันไม่มีส้มๆอ่ะ
ทางนั้นเราก็ควรจะรีบออก ไปที่ ฮัมล็อกแอนด์ไฮไหม
ปะปะปะ
มันต้องลงใต้ อุ้ย ลงฝั่งนี้เหรอ ทางเดียวแล้วอะไป
เราวิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เรา ต้องวิ่งนะ ออกทางนี้ โอเคตรงอย่างเดียว
วิ่งกลับทางเดิมเลยป่ะเนี่ย
ใช่ ตรงไหนนะอาม
รู้สึก อี นั่นถนนปะ
เอ่อมาเหรอเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยใช่เหรอนั่นไงนั่นไงโอ้โหเพียบเลย
โอ้โห
พี่ใช้เอาหมดแล้วนะ
เห็นเลย
อามพยายามดูรอบๆด้วยนะ
ไม่มีไม่มี มันน่าจะไปนัวอยู่ฝั่งนั้นอะ
เฮ้ยรอดว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเราไม่เจอใครเลย อุ้ยอามีผีอ่ะเนี่ยใต้ล่างเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ปีศาจ
จริงๆน่ากลัว ขึ้น เฮ้ย เชี่ยหมา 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 เอาว่ะเราทำงานเป็นทีมโคตร อ่าเราจะต้องไปตรงไหนวะ ฝั่งนี้อาม ทาง W นี่นี่หมู่บ้านนี้อาม ค่อนข้างน่ากลัวนะ เฮ้ยเฮ้ยอาม
เออเออเออใช่ไหม เฮ้ยทำไมปีนไม่ได้อะ
นี่แหละที่นี่แหละ
อีกาบินใช่ไหมเมื่อกี้
ถูกต้อง อามอามวิ่งเหรอ
เออ
ใช่แล้วแหละ เจอละ เห็นตัวเดียวนะเมื่อกี้ฉลับฉลับหัวอยู่ ล่วง
โอ้ย
มีคนมาอยู่กับเราด้วยอ่ะ
ใช่เหรอใกล้ๆเลยเหรอ
ใช่ ข้ามไหมพี่กำลังไปดู
กลัวจังเลย
เหมือนอาร์มเลยอะตัวนั้น
เฮ้ยฝาแฝด
เอ้ยพี่ฆ่าพี่อาร์มเออ ไออาร์ต
เชี่ยในบ้าน
ไหน
กระสุนไฟด้วยในบ้านมันในบ้าน
บ้านไหน
นี่บ้านนี่
ล่วงตัวหนึ่ง เฮ้ยล่วงว่ะอาร์ม
นี่
มันยิงปืนรัวมา
ตายตายตาย
เฮ้ยหมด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 เชี่ยพี่โคตรเก่งเลยว่ะวันเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่นอนอิ่ม
เต็มอิ่ม
เออพี่รู้สึกเต็มอิ่ม เออพี่รู้สึกเก่งอ่ะอาร์ม แบบเก่งแบบบอกไม่ถูก เนี่ยเอาจริงเอาอันนี้ไม่ใช่คนเหรอ เฮ้ยแต่มันมีใกล้อีกว่ะ เอออาร์มยิงตรงไหนไปเนี่ยในบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ไง เนี่ยเนี่ยมันยิงมันยิงกลใส่ได้อ่ะปืนพกอ่ะ อืม อาร์มยิงเหรอ
ข้างหลังใช่ไหม ไม่ใช่
เอ๊ะเอ๊ะอาร์มอาร์มมีคนมีคน เสียงอีกาใกล้เรา เจอปะ
ไม่เจอ พี่นั้นคนปะหรือว่าซอมบี้
ชิบหายแล้วไหนวะ
มันยืนนิ่งอ่ะน่าจะซอมบี้ปะ
อ๋ออันนั้นซอมบี้ คอเอียงอ่ะเห็นยืนมานานแล้ว เนี่ยแหละห้องบอสพี่ว่าน่าจะใช่
อืม มันมันหมา
เออ
ตาย
เห็นผีวิ่งไปนู่น
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
ใช่ เห็นผีวิ่งไปนู่นอ่ะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงโดนละโดนละโดนละพี่โดนละ
เฮ้ยมันมีเสียงระเบิด
ตรงนี้ก็มาได้วะ อ่ะมีหมอนะฮิวได้เอาไหม
ยังยังไม่เอา
ซอมบี้หมออ่ะ
นี่หมอ น่าสนใจ
เนี่ย
นี่ตรงนี้
ตรงไหน
มาร์คตรงมาร์ค โดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
ไอ้เหี้ยไม่เต็มหน้ากูเลย อุ้ยอามเลือดน้อยมาก ไอไออันนี้ขึ้นสีแดงอ่ะอยู่ใกล้มาก นี่ไง
เฮ้ย
ชุบพี่ก่อนชุบพี่ก่อน อุ้ยกระสุนหมด มันทิ้งปืนไว้ให้ มาแล้วมันเอากระสุนไป
ตรงนี้มียาพี่ใช้ไหม
ใช้ไปแล้วอ่ะเหลือสองหลอดสุดท้ายแล้ว เอ้ย ตรงนี้
ตายตายตาย
ไหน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 
ด้านนอก
หมดแล้วเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจนะ
ตัวนี้ก็หมดแล้ว เฮ้ยซามูไรอาร์มดาบซามูไร ขอปืนคืนนะ เนี่ยดาบซามูไร ไอห้องนี้มันคือห้องอะไรเนี่ย อ๋อบอสเลยอาร์ม อุ้ยมันตีไปเยอะด้วย เฮ้ยนี่ไงค้อนเจอแล้ว ลุย สักดาทุบตึก เฮ้ย
อืม
เฮ้ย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 ตายตายตายกูตาย ไปลุก เลือดเต็มแล้วอาม
อืม
หากระสุน
<chuckles>
จริงเหรอไม่มีเหรอ
อืม
แล้วใครเดินอ่ะ ไม่มี หมดเหรอ อ่าเราจะ ลงล่างเนาะ กลับเลยไหม
กลับเลยไหม
มันหวาดกลัวเราว่ะอาม จริงๆเราเก่งมาก อ้าวเอ่อไปไหนเนี่ย
อ่าเป็นเรือเป็นเรือ
ไหนไหนอ่าใช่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  เฮ้ย เสียงโป้งเสียงป้าง
ยังมีเหรอ
ไม่รู้อะ ฟินมาก
Till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short.